สวัสดีครับ ช่อง Thaisupport Engineering วันนี้เรา มีความยินดีที่จะนำเสนอสินค้าเพิ่งเข้ามาในไทยนะครับ เป็นสินค้าที่ ขายดีอันดับต้นๆของบริษัทเราเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น TDK นะครับ TDK Lambda TDK Lambda ก็คือตัว noise filter ที่ ใช้ร่วมกับ พวกวงจรการควบคุมนะครับ คือป้องกันสัญญาณรบกวนนะครับเป็นตัวตัดสัญญาณรบกวนใน วงจร ไฟฟ้าหรือ วงจรควบคุม อย่างเช่นเราใช้ PLC อาจจะใช้กับเครื่องจักรแล้ว controller อาจจะ เพื่อไม่ให้การทำงานหรือการควบคุมไม่ให้เกิดอุปสรรคเนี่ยคือไม่มีสัญญาณรบกวนมาทำให้การควบคุมที่ยังให้มันแม่นยำและเที่ยงตรงก็ใช้ตัว noise filter นะครับ TDK noise filter ก็จะเป็นตัว ป้องกันกรองสัญญาณรบกวนนะครับ รุ่นที่เรานำมาขายเนี่ยก็คือเป็นรุ่น RHSN หรือ RTHN ก็คือตัว T ตัวนี้ก็คือเป็น สัญลักษณ์ที่จะบอกในเรื่องของ ไฟ 3 เฟสนะครับ <coughs> โมเดลนี้นะครับ 5010 ก็คือ ทนกระแสได้ 10 แอมป์นะครับ โหลดที่กินไม่เกิน 10 แอมป์ก็สามารถใช้ตัวนี้ใช้งานได้เลยก็คือต่อเป็นซีรีส์นะครับ ข้อดีของรุ่นซีรีส์ที่เราเอามา จำหน่ายนี่ก็คือมันมีสัญญาณกรองนะครับ อยู่2ตัวนี้เป็น 3 มันมี 3 เฟสก็เลยมีสัญญาณกรองอยู่ 3 ชั้นนะครับ ชั้นละเฟสนะครับ แต่ที่อยากจะ ให้เห็นชัดเจนอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นรุ่น single phase เนี่ย ใช้กับไฟ 200 โวลต์นะครับ 200 ถึง 240 โวลต์นะครับ เป็น single phase เป็นไฟ AC นะครับเดี๋ยวผมแกะดูก่อนนะฮะ ตัวนี้นะครับนี่ เราจะได้เห็นว่า ตัวที่ทางบริษัท Thaisupport เรามานำเสนอหรือเอามาจำหน่ายเนี่ยจะจำหน่ายเนี่ย รุ่นนี้ครับผม RSHN ก็คือเป็น สัญญาณกรอง 2 ชั้นนะครับ 2 วงจรเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือ รุ่นพิเศษมากๆ ก็คือ อันนี้คือกรองชั้นที่ 1 กรองชั้นที่ 2โหลดเข้าฝั่งนี้หรือไลน์เข้าฝั่งนี้โหลดก็ออกฝั่งนี้นะครับ ก็ต่อโหลดนี่ต่อ แหล่งจ่ายนะครับผม แหล่งไฟที่สามารถรับได้ก็คือตั้งแต่ เดี๋ยวนะผมมองไม่ โอเค max อยู่ที่ 500 โอเคเดี๋ยวนะครับ แรงจ่าย อันนี้ไม่ได้บอกไว้บอก พวก อุปกรณ์ต่างๆที่เอามาใช้งานที่เอามา ที่ต่อไว้นะครับเดี๋ยวนะ น่าจะมีอยู่นะครับจริงๆตัวนี้ไฟ 220 โวลต์นะครับ Single Phase ถึง380 ถึง 500 โวลต์นะครับรับได้นะครับ แต่ผมต้องไปเช็คอีกทีหนึ่งนะฮะ จริงๆมัน peak ได้สูงสุดที่ 2,500 VAC นะครับแต่ว่า โหลดจริงๆก็คือประมาณ 500 โวลต์นะครับ Input เข้านี้ Output ออกฝั่งนี้นะครับ หรือ เอา Input เข้าฝั่งนี้เอา Input เข้าฝั่งนี้ Output ออกฝั่งนี้คือ 1 2 3 4 มีหลายๆท่านสอบถามมาว่า เราจะ วงจรในการ wiring ต่อเนี่ยใช้งานยังไงนะครับคือเป็นอนุกรมหรือต่อซีรีส์กับวงจรได้เลยนะครับคือป้องกันสัญญาณรบกวนนะครับ อุปกรณ์พวกนี้นะครับ ตัวนี้20 ก็คือไฟ 220 โวลต์ single phase นะครับ แล้วก็ ตัว 30 นี่คือเป็นทนกระแสได้ที่ไหลผ่านตัวนี้ 30 แอมป์คือหรือโหลดห้ามกินเกิน 30 แอมป์เท่านั้นเองนะครับเราก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ บางครั้งเนี่ยผมกินโหลดผมมีแค่ กินแค่ 10 แอมป์เอา 30 แอมป์ไปใช้งานได้ครับไม่มีปัญหาครับเพียงแต่เราซื้อมูลค่าที่แพงขึ้นเท่านั้นเองไม่มีอะไรบางครั้งเนี่ย อุปกรณ์บางอย่างหรือสินค้าบางตัวมันอย่าง 10 แอมป์ของหมดนะครับใช้ 30 แอมป์แทนได้นะครับไม่มีปัญหาเลยยิ่งดีด้วยนะครับทนกระแสได้ดีด้วยนะครับ ครับผมนอกจากนั้นอย่างตัวนี้ 30 แอมป์เราก็จะมี 6 แอมป์ 10 แอมป์ แล้วก็ตัวเล็กนะครับอย่างตัวนี้ ตัวเล็ก ก็จะเป็น 3 แอมป์นะครับวงจรเล็กๆนะครับใช้กับวงจรเล็กๆแต่ตัวนี้มันจะเป็น single phase นะครับ นะฮะถ้าไม่โทษทีครับเป็น ซิงเกิลวงจรนะครับก็คือ กรองแค่ชั้นเดียวนะครับถ้ารุ่นนี้นะครับ สังเกตดีๆนะครับบางลูกค้าบางท่านซื้อไปเอ๊ะทำไมมันถูกกว่าที่ซื้อนี่ทำไม อีกที่นึงทำไมแพงกว่าหรืออันนี้ก็คือดูที่สัญญาณกรองนะครับกรองกี่ชั้นนะครับก็เหมือนกรอง เครื่องกรองน้ำฮะก็คือสัญญาณกรองมาอีกนึงแล้วต้องกรองอีกทีเพื่อให้มันละเอียด นะครับกรองถ้ากรองละเอียดเนี่ยอย่างเหมือนกับ ถ้าเรามองง่ายๆอย่างเครื่องเสียงแต่ผมไม่แน่ใจตัวนี้ใช้กับเครื่องเสียงอาจจะไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะหยาบไปเครื่องเสียงอาจจะมีน้อยอย่างอื่นตัวนี้มันพวกสัญญาณรบกวนเครื่อง controller พวก PLC Touch Screen นะครับ กรองได้เลยครับตัวนี้ใช้งานได้ครับ ครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้า ลูกค้าท่านใดสนใจก็ไลน์เข้ามาได้นะครับ @Thaisupport นะครับ วันนี้แอดมินขอขอบคุณมากครับที่ให้การรับชมสวัสดีครับ